ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านของคุณยายวันนั้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
<coughs> พายายไปฉีดอันวัคซีนบำรุงเนี่ยเป็นไงยายดีขึ้นยัง
เออมีแรงทำ
ไม่ได้เป็นไข้นี่แต่ว่ามันเหนื่อยนี่ยาย
มันเหนื่อย เหนื่อยใจก็
อืม
ไม่เป็นใครเป็นนายแล้ว
แต่มันเหนื่อย
มันเหนื่อย คอยให้พัก
อืม ไปฉีดแล้วมันดีขึ้นไหมล่ะยาย
เออก็จะมีแรง
มีแรง
ก็มีแรงขึ้นเนี่ย
อืมฉีดยาบำรุง
มันไม่เกี่ยวหายมันแข็งแรงคือคนหนุ่มได้อายุเนาะมันก็พอจะอยู่ได้
อืม อืม
เออ
ก็หลงหลงลืมลืมตึงหน่อยยาย
เออหลงลืมลืมเบิ่งเพิ่มไป
อืม
ฝันเบิ่งก็ลงฝันเบิ่งก็ดี
อืมครับ
นี่แหละก็มาฝันนะ
เออไอ
เอาไปนา
เออ
ไปนาก็เดินไปนาไปยึดใกล้ร่มปลวก
เออ
มันมีต้นสมเลยสมกันหน่วยก็เจ็บสมโอ้กินลูกหนึ่งสมยี่แจ้งกับลูกไหว
เออ
เออ แล้วเจ็บสมยี่แจ้งกินแล้วก็บอกแกเจ็บสมกินลูกหนึ่งแล้วกินเจ็บเป็นฟ้า
เออ
เก็บเอาไป ก็เอามาลูกหนึ่ง แล้วก็กินกันนั่นแหละไปลำหน้า
สมยายแจ้ง
ผมยี่แจ้ง
อื ม แล้วงวดก่อนฝันว่าอย่างไงล่ะยาย แต่ว่าหลังจากฝันว่า นั่นนี่น่ะ เด็กน้อยมากับบ้านนี่
อ๋อ ฝันว่าจะกับพระบาลน่ะมันมีงานอะไร ก็เด็กน้อยทั้งคนใหญ่มันมาเต็มเดินบ้านนี่นะ
อืม
มันมาเต็มเลย ไอ้บ้านเลขที่เองก็8กับหมู่7เองก็ไม่ได้นึกในฝันไหนหรอก
อืม8หมู่7 โอ้ก็ออก87นั่น
เออ ก็เลยมันออกไปเจ๊ก็ได้แต่เรากันอย่างนี้ก็ไม่ได้ตีเลยฮะไอ้หรอก
อืม อืมเสียดายเนาะยายเนาะเข้ามากับบ้านมากินงานเลี้ยงแล้ววะ
เข้ามาก็บ้านเต็มเองจะก็ทำงานอะไรก็บ้านกูทำไมมันคนมามากกว่านี้วะ
อืมเสียดายก็บ่ได้ตี87
ไม่ได้ตีตีแหละแต่ว่ามันไม่ได้พูด
อืม
มันก็หลงไป
อืม
เออ
ไปเอาแต่00นั่นคืนเนาะยายเนาะ
วิ่งจะไอ้ถึง
อืมเสียดายจน
เออ
อืม
หลงลืมเลยคนเฒ่าเนาะ
อืม
ฝันนั่นแหละเนี่ย
อืม
อาจารย์ท่านว่า8998
อา
อาจารย์หนึ่งหน่วย75
อืมอาจารย์ท่านหนึ่งว่า98
เอออาจารย์องค์หนึ่งว่า75
75อืมเป็นอาจารย์คนละท่านนี่ยายอาจารย์
อืม
อาจารย์คนละองค์
คนละองค์ อืม
เนี่ยองค์เดียวอาจารย์สององค์
บอกมาว่านี่นี่ยาย
บอกเขาว่านี่
อืมบอกสองตัว
บอกตรงตัวเลยจุดเอาไว้
ตัวไหนนะยาย
ก็8998ท่านว่างี้สั่งแก่ครับ
อืม ให้กลับ
แต่อาจารย์องค์หนึ่งเนี่ยว่า75
7557อ
เออื
ม ทำไมหลังๆท่านบอกแต่เลขสองตัวยาย
ที่เราท่านไม่เห็นผู้ถามว่า
อืม บอกแต่สองตัวเนาะ
อันที่ว่ากินส้มนี่แหละ เก็บส้มยายแจงกินนี่แหละ แต่พร้อมดาก็เลยยายก็เลยชอบว่า ไอ้เลข อะไรไอ้
พศ
พศ นะพูดไม่ถูกเลขพศตะพร้อมน่ะ247
อืม 247อ๋อฝันยังไงนะยายลองเล่าใหม่
ฝันน่ะไปนาก็ตะพร้อม
เออไปนากันไหนไปดับนากะตะพร้อม
ไปดำนา ไปดำนา ไปดำได้อันหนึ่งแล้วแค่นี้อันหนึ่งกายังไม่ยาวก็เลยไปถึงนา
ครับ
ไปก็ไปมันร้อนก็ไปยุดกับหลวกก็ไปเห็นสมยายแจง
อืม
ก็ขอสมยายแจงไปแจงเลยขอสมกินเจ็บกินชั่ว สมโอ
อืม
ก็เลยนำกันเก็บสมกินนั่น สมยายแจงนะ
ยายแจ้ง นี่เรายายแจ้งนี่แกเสียชีวิตหรือยังยาย
เสียแล้ว
อ๋อยายแจ้งเสียชีวิตแล้ว
เสียแล้ว
ก็ดูว่าฝันเห็นแต่คนตาย
ยายแจงนั่นแกเสียชีวิตแล้วไปนานแล้ว
อืม
ทีนี้ก็ไออีโอบมันก็มาดาอีโอบมันก็ลูกแกลูกยายแจง
อืม เออ
เดี๋ยวโอมยังอยู่โอมไม่ตายหรอก
เออ
โอมไปเจ็บกินชั่ววะ ส่งไปปลูกว่าก็ปลูกหน่วยละโยงไอ้ก็เจ็บกิน
อืม
ซอสก็จะโผล่
บ้านแกอยู่ตรงไหนยาย
ยายแจงนะ
ทางนาเองเนี่ย บ้านไปทางนาเนี่ย
บ้านมาทางไหนก็บ้านน้องโบน
อ๋อบ้านน้องบอน
บ้านน้องโบนก็โกรกนี่ไป
อ๋อ
โกรกนี่เข้าบ้านยายแจงอันนี้ก็ไปนา
อืม
แล้วก็มาปลูกส้มไว้ตรงนี้
อืม ไปขอเขาเก็บส้มโอกิน
ขอไปยุดลงก็ขอเจ็บตรงโอกินเจ็บกินทั่ว โอ้ก็ว่าเจ็บกินทั่วฉันไม่ห่วงหรอกว่ะ
อ๋อ
เก็บเอาไป
อืม
เองก็ไม่เอามาเอามาไอ้เนาะเอาก็จะกิน
อืม
สุ่มนะ
เห็นฝันเห็นตาพ่อมงวดก่อนกับฝันเห็นคนตายตาหมิ่นก็ยายยัน
ก็มันก็ไม่เห็นออกสูง
มันก็ไม่ออกศูนย์เนาะ
อันนี้ก็มาฝันเห็น
อืม
แต่พร้อมก็ ยายเจงมีแต่ตายน้องนั่นก็ไม่มีน้องอีโอมันก็อยู่
อืมเมื่อเอ็นอายุตอนตาพ่อมเสียจะมาออกนี่ใหญ่ เมื่อกี้มันออก87มันจะมาออก78ล่างนี่งวดนี่เหมือนงวดก่อนนะ
งวดแกตะพร้อมตายแกตาย
887เนี่ยนะ
87เอง
87
แต่อายุแกแต่แกถ่ายรูปนั่นก็รูปนั่นมันเป็น6
86อืม
อืมตรงกันกับเลขปู่
ตรงกันก็เลขอาจารย์เลย
86
อ้าวเมื่อกี้มันออก87บนปุ๊บมันมาออก78ล่างขึ้นมาทำไมงวดนี้นะฝันเห็นตาพ่อมาอยู่แกนะ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนี่ขนาดงวดก่อนออกไปเลย63ยังมาออก36เลย
คนละเองมันออกไปในโชทีปเลยเนี่ย
เออ
ไปโช
เลขตัวเดิมเลขตัวเดิมเนาะ
นั่นเลย มันออกไปตัวเดียว
เออออกแล้วออกอีก
ไอ้เลขท้าย3ตัวน่ะ6 6 6 ตัว6ถึง3
666
6
เออแล้วรางวัลที่หนึ่ง6 4ตัวหน่อยยาย
ดูอ่ะ
6 6 6 9
669
น่ะ
6
เอ๊ะจะ 6ไป
678
เออดูว่า6รัวๆเลยเนาะ6
เลยอ่ะ
6 9 6 7 8คุณนะ6 4ตัว
เอาแน่นอนแน่นอน
เออ
เองก็ตีผิดตีถูกนะ
ตีผิดตีถูกเนาะยายเนาะ แล้วก็ไอ้เลข39นี่ไม่คิดว่ามันจะมาออกอีกยายก็ซื้อแต่37นี่ยาย
37
เออดูว่าออก36
37 86
อืม
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งสองงวดนะซื้อหรอก
อืม ว่า
แล้วเวลาจะซื้อน่ะลงไปมัดไปมืดจิ๊บ ได้ไง
เออ หลงไปหมดเลยนี่ยาย
จะซื้อตอนไหนนั่ง ว้ายโวยวายโวยวายไอ้แม่มึงก็ซื้อก็ไม่ซื้อซื้อ ก็
ขนาดไอ้เลข
จบเลย
3ตัวจดไว้ก็ไม่ได้ซื้อตัวที่มันถูกน่ะ
ไม่เอา
เออไม่เอาอะ
รู้ว่า ไม่เอา
ตัวจะถูกก็ไม่เอา
รถจะถูกกับฉันว่าก็ไม่เอาลืมมืดนะ
เขียนไว้ ลืม เออ
มาหาบนซื้อไม่เห็นยังไม่อยากซื้อหรอก
บางทีก็ว่า บอกแอดมินไปแล้วบางทีก็ไม่ได้บอกลืมหลง
ลืม
อืม
ก็ว่าแต่เองคิดว่าแต่เองบอก
บอกไปแล้ว
ก็ว่าบอกไปแล้วบ้านเดียวว่าไม่ได้บอกก็มี
อืม
โอ้ไม่ได้เรื่องก็ไอ้ยังไม่ลงเลย
ยายก็จะ92แล้วนี่ยาย
จะข่าว92อะไรสิ
อืมดูว่า
ก็ยังจะเดินได้อยู่
ยังแข็งแรงอยู่เนาะยาย
ใครเขาก็มาเห็นเขาก็ว่าโอ๊ย อยู่ป่านนี้ก็เดินได้นี่
อืมแข็งแรงอยู่ด้วยเนาะยายเนาะ
โอ้ยไม่เดินได้จะใครจะเดินให้
อืมก็ต้องเดินเองเนาะยาย
ลองเสือก จะกระเท้าไป ทีนี้เราตอนนี้เดินไปถึงขอกหมูก็
อืม
ไปยุดสองที ดูหมูออกลูก
อืม
ก็ถ่าย
เออ กำลัง
ก็บอกผีเมื่อวานนี่บอกผู้ใหญ่จะยายกับหมูมันเป็นไข่
เออ
ยายกับบุญบานก็ซื้อหัวหมูมาบอก ผมว่าเมื่อวานได้กินหัวหมู
อ๋อบอกปู่ย่าตายายเนี่ยเอาหัวหมูมาเซ็นเนี่ย
ก็บอกผู้ใหญ่ ก็บอกผู้ใหญ่จะยายเองก็ฝันนี่นะ
เออ อ๋อก็นี่โอ้ถึงว่าแอดมินฝันเห็นตาพร้อมอยู่ก่อนเลขออก
ก็เรียกมืดเลยผู้ใหญ่จะยายตะพงตะพองเรียกให้ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานวังโลไหม
เออ
บอกจะมืดไปนั่นแหละ
อ๋อเอาหัวหมูมาไหว้ก็เลยฝันเนี่ย อืมฝันเห็นตาพร้อมโอ้ปกติไม่เคยฝันเห็นตาพร้อมจักทีน่ะ
โอ้ยน้อยที่จะฝันเห็น
แปลกเนาะ เออหลังๆมานี่ฝันบ่อย คนไม่เคยฝันก็ฝันเห็นเนาะยายเนาะเอองั้นแล้ว
ก็มีเคยฝันนี่ยายเก่งจะจ่ายกัจจาปีเคยฝันเห็นไอ้เก่งสักทีแบบเวลากินส้มยายเก่งถึงว่า
เออส้ม ส้มกุกกลมๆมันจะมีศูนย์อีกไหมยายงวดนี้
ยังว่าลูกกลม
เออลูกกลม เออมันจะมีศูนย์นี่แหละวะ ฮะคิดว่ามีไหมยายงวดนี่อาจจะมีศูนย์แต่แท้ๆแล้วเนาะงวดนี้เนาะ
07บ่
เออ 07แจ้งแจ้งกับ 7นี่
ยายหยังก็ยาย แจ้ง
เออเจ็ดเจ็ด
07นี่ แต่ว่ายายตีเป็นเลขพศของตาพร้อม247
อืม
ทำไมถึงตี
ยายยังตีไปอย่างนั้น
ทำไมล่ะยาย
ยักนี่ก็ชอบมา ก็ว่าปั๊บ
อืม
มันออกแค่ที่อย่าง247กูจะซื้อไอ้ลอตเตอรี่จะบายกูมาเอ้ย ให้ลุงตามให้ด้วยก่อน
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้บอกเขาเลย
อืม
ไอ้ เอ๊ไม่งั้นก็4 7 4 7
อืม
4 7 4
เลขออกวันพุธกำลังวันมีอะไรยาย
4
4นี่
4
วันพุธจะมี4เลยที่เป็น247
เออ
อืมคือเองเนาะ247
ก็รู้เอาว่าคานละ3ก็มีแต่3
เออ
3 3 ไปเลยว่ะ
เออ เออ
โอ้3 6 3 7 3 8 8 6
อืม งั้นตีเป็น247พศตาพร้อมเนาะ
เออ2 4 7
247ตัวนี้น่ะตามตลอดไม่ออกจักทีเนาะยายเนาะ
บอกเท่ๆตามตลอดเลย
อืม247หรือว่ามันจะมาออกอายุตาพร้อมก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะเลขตัวเดิมเนาะ
อืม
เมื่อกี้มันบอกไปแล้ว87หรือมันจะมาออก78เหมือนงวด63กับ36นี่
มันจิตนี่โน่นนี่ก็มันออก
เป็นไปได้ไหม
หมุน มัน 87มันออกหมุน
เออมัน เออ
มันจะกลับลงมาออกล่างก็ได้นี่
อืม
มันก็ยากนี่
มันก็ออกได้หมดแล้วทุกวันนี้เนาะ
ออกได้หมดถูกกันนี่รู้ว่า
ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละยายเลขออกไปแล้วงวดก่อนมาออกอีกนี่นะ
เออ
ปกติจะเป็นขามงวดอันนี้ไม่ขามเลยอันนี้ออกเลย
ขามก็ไหนมันออกอีกนะ
เออ
เดี๋ยวมาโอ้ไอ้ยังนี่ก็
อืม
มันออกไอ้มันออกได้ดิ
แปลก อืมอาจารย์ดังๆนี่พากันหงายท้องหงายไส้หมด
<laughs>
<laughs> อืม แล้ว เลขอาจารย์นี่ก็98กับ57เท่านี้นี่ยาย
เออก็นั่นแหละ
อืมเนี่ย
แล้วค่อยรู้ทันที มาอีกมา
เออเดี๋ยวรอดูศพอาจารย์ท่านบอกเพิ่มนะยายเนาะ
เออ โอ้ยยายก็โมโหแต่ก็ หลงเอง
อืม อ่ะ
จานหนึ่งท่านว่า โอ้ย387เลยหลงจริง
เอออาจารย์หนึ่งท่านว่า387ก็ลงไม่ได้บอกอีก
อืม ไม่บอก
ได้จดไว้ไหมล่ะยาย
จดไว้จดไว้ก็ลืมจดไว้อยู่
จดไว้อยู่ อืม
แน่ทุกที่
อืมอาจารย์ท่านนี่แน่นะยายเออ
โอ้ย
งวดนี้ท่านบอกหรือยังล่ะยาย
ยังไม่มา
อืม รอดูเนาะ
อ๋อดูก่อน
เออเนาะยังไงยายถ้าได้เพิ่มอีกจะบอกเนาะยายเนาะ
เออเออ
ได้เพิ่มอีกค่อยบอก
เดี๋ยวอยู่อีกหลายวันหรอก
เออ
มา
เออเดี๋ยวเผื่อท่านบอกมาเพิ่มเผื่อฝันเพิ่มนะยายเนาะ
เออ
เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงก่อนได้ไหมยาย
อืมเอาดิเอาตะพร้อมนะ
เออเลขตาพร้อมกับเลขอาจารย์เอง
เอ อเออนั่นแหละเดี๋ยวจะเอาเสียง
อืม
เอาเสียงดู
อืมเผื่อฝันดียังไงเนาะยายเนาะ
เออก็คือโอเคยามาคือนอนเลยนอนรับอยู่เนี่ย
อ๋อนอนรับอยู่
กลางวันอย่างเงี้ยก็นั่งนั่งที่คนก็ง่วงหิวนอน
อืม อืม
มันทิ้งก็นอน
อืม ดีแล้วเนาะนอนสบายเนาะ
เออ
อืมอะ
ก็ได้นอนรับอยู่
ครับ
วันก่อนๆแล้วมันนอนไม่รับ
อืม
รับไก่ไก่ขันน่ะแล้วเรานอนตอนเจ๊
อืม
ตอน ตี ตอนนี้5 โมง 6 โมงเนี่ย
อืม
มารับตอนนี้
เออ
เอออยู่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ครับเนาะยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับยายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออเจอ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายแนวทางปู่ 9857 คุณยายฝัน 247 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายของคุณยายด้วยนะคะเผื่อปู่บอกเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ